สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Teacher บีในวิชาภาษาไทย วันนี้ Teacher บีจะพาเด็กๆไปเรียนอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนั้น เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
คำอีมีมากมายนี้มีดีปีตีสี่สระอีนี่นะสนุกนักหนาลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาต่อเต่าอยู่ล่างสระอี ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว คำอีมีเพื่อนมากมายอ๋อนั่นไงตัวสะกดสระอีงามงดต่างไม่ละลดเดินตามกันมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีฉีกและปีกใช่ไหมมีตัวกอไก่เป็นเพื่อนตามมา จีนปีนมีสระอี จีนปีนมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักสระอีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า เด็กๆหยิบหนังสือเรียนหนูน้อยคนเก่งแล้วเปิดไปที่หน้า ยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังโจทย์กันนะคะเด็กๆ ในหน้านี้เขาให้หนูหนูคนเก่งเขียนคำตามรูปภาพที่กำหนดให้ แล้วอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง เรามาดูภาพที่หนึ่งพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รูปสีนั่นเอง สอ อี สี เด็กๆเขียนคำลงในบรรทัดเลยนะคะ สังเกตดูว่าจะมีบรรทัดให้สองบรรทัด เด็กๆเขียนคำว่าสี ลงไปทั้งสองบรรทัดเลยนะคะ เรามาดูภาพที่สองกันค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าจะเป็นคำว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ คำว่า ฝาชีนั่นเอง ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี เด็กๆเขียนลงไปในบรรทัดได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สาม เอ๊ะ เด็กๆลองทายสิคะ ว่าจะเป็นคำว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ คำว่า ตาสีนั่นเอง ตออาตา สออีสี ตาสี เด็กๆเขียนลงไปในบรรทัดได้เลยค่ะ ต่อไปคำที่สี่ เด็กๆ ดูสิคะ รูปภาพนี้จะเป็นคำว่าอะไร เป็นเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตีกลองนั่นเอง ข้อที่สี่นี้เป็นคำว่าตีนะคะ ตอ อี ตี เด็กๆเขียนลงในบรรทัดได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า มีรูปบ้าน แล้วก็มีคนกำลังทำอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กำลังทาสีนั่นเอง ข้อที่ห้าจะเป็นคำว่า ทออาทา สออีสี ทาสีค่ะ เด็กๆเขียนลงไปในบรรทัดได้เลยนะคะ เรามาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อที่หก เอ๊ะ ในข้อนี้จะเป็นคำว่าอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เป็นคำว่า ทีวีนั่นเอง ทออีที วออีวี ทีวีค่ะ เด็กๆเขียนลงไปในบรรทัดได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ teacher ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ teacher บีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย